ครับวันนี้ก็จะมา ตกปลาช่อนนะครับ จะมีเหยื่อสามตัวแล้วกันมีกบนะกบยางแล้วก็ ปลายางครับแล้วก็เหยื่อ skipping นะครับวันนี้แนะนำนะครับนักตกปลาเรื่องหมาย เนี่ยครับ กองหินหรือตอไม้เยอะๆที่เป็นแนวน้ำตื้นเนี่ยครับ คราวที่แล้วได้ไปสามตัวไซส์ดันโลทั้งนั้นเลย ก็อย่ามองข้ามครับให้ตีไปย้ำๆนิดนึงที ปลามันแอบอยู่นะครับ นี้คันที่เอามาใช้นะมีสามคันเบ็ดด้วยกันนะครับคันนี้จะเป็น ดิเลกนะครับ หก หกขีดสิบสี่นะครับ ก็เอาไว้ตีกบจริงๆจะเอาไว้ตีปลายางแต่ว่า ใส่กบไว้ก็เลยขี้เกียจถอด แล้วก็คันจะเป็นเออไอ้รอกจะเป็นอเดบาลันนะครับสองพันสิบหก บี เอฟ เอส นะฮะ ก็เป็นรอกตีเหยื่อเบาครับ ส่วน นี่คันนี้ หนอบกระจุยไปแล้ว คันนี้เป็นไดว่าเลฟลอสนะครับ คันไดว่าเลฟลอส แปดขีดสิบเจ็ดนะครับ รอกก็จะเป็นไดว่าทาทูล่าไทป์อาร์ตัวเก่าแล้วครับ เป็น spool เบานะครับ ตัวนี้เอาไว้ตี skipping ครับ ส่วนอีกคันนะครับเป็นคันดิเลกสิบยี่สิบนะครับ คันดิเลกสิบยี่สิบก็เป็นไดว่าอัลฟานะครับ คันนี้จะเป็นคันปลายางนะครับ เนี่ยครับถ้ามองเห็นก็จะเป็น แนวหินเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ได้เปิดกล้องอีกแล้วครับ เมื่อกี้ตีเข้าไปตรง หลังกำแพงนะ ตรงนั้นหลบกระแสน้ำ ไม้เดียวกัดเลยครับ ไซส์ดีด้วยตัวนี้ สองจุดนี้ก็เป็นหมายที่น่าตีนะครับ ปลาน่าจะอยู่ตรงนี้ หมายนี้โดนจนได้นะครับ ปลาเขาไซส์ดีจริงๆ อ้าวชิบหายแล้วโอ้โห โดน กัดไม่โดนกัดไม่โดน ไม่โดนครับ
จังหวะได้ก็ได้
<laughs> มันกัดจากด้านข้างมันกัดยากอ่าอีกแล้วเนี่ย ไม่โดนอีกแล้ว